ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง BusinessInnovation ครับ นวัตกรรมนำธุรกิจยั่งยืนครับ ซึ่งช่วงนี้ครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกับคุณประพันธ์เจริญประวัติ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ mai เกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปของโครงการส่งเสริมความสามารถทางนวัตกรรมสำหรับผู้ประกอบการในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่มีการร่วมมือกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างตลาดหลักทรัพย์ mai และ NIA กันครับ สวัสดีครับพี่ประพันธ์ครับ
สวัสดีครับน้องเพชรครับ
อยากจะเริ่มต้นถามหนึ่งว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้คือโครงการส่งเสริมความสามารถทางนวัตกรรมสำหรับผู้ประกอบการในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มีการร่วมมือขึ้นระหว่างตลาดหลักทรัพย์ mai แล้วก็ NIA ครับอยากทราบที่มาที่ไปของแนวความคิดของโครงการนี้นะครับ
จริงๆต้องเรียนว่าทั้งสองหน่วยงานตลาดหลักทรัพย์และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ย
ฮะ
เรามีเป้าหมายที่ดูว่าอาจจะต่างกันแต่จริงๆแล้วมีอยู่อันหนึ่งที่เหมือนกันมากเลย
ครับ ครับ
ก็คือการพัฒนาประเทศนะครับ
อืม
ในมุมของตลาดทรัพย์เนี่ยหน้าที่ของเราเนี่ยคือการให้บริษัทหรือธุรกิจเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์นะครับมีการระดมทุน
ครับ ฮะ
ไปสร้างธุรกิจให้เติบโตนะครับแต่เราเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งในความเติบการเติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ย
ครับ
องค์ประกอบที่สำคัญก็คือนวัตกรรมนะครับ
คำว่านวัตกรรมเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหรือองค์ประกอบสำคัญเลยที่ทำให้องค์กรเหล่านั้นสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน
ใช่อย่างความยั่งยืนเนี่ยเรามีพูดกันในหลายมิติมาก
ฮะ
อย่างผมยกตัวอย่างเช่น อี เอส จี เนี่ย
ครับ
Environmental Social นะครับแล้วก็ Governance เนี่ย
ครับ
นะครับอันนี้คือการเติบโตอย่างยั่งยืนแต่ในองค์ประกอบนั้นเนี่ยตัวการทำธุรกิจเนี่ยนวัตกรรมเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้การเติบโตเนี่ยมีความยั่งยืนได้น้องเพชรลองดูนะฮะ
อืม ฮะ ฮะ
ธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยจะมี S curve เป็นของตัวเองนะครับก็คือการที่เราเริ่ม
อืม
launch ตัวสินค้าหรือบริการออกมา
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยจะค่อยๆเติบโตขึ้นแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราเริ่มติดตลาดแล้วเนี่ยการเติบโตจะสูง
อืม ครับ เหมือนเป็นเท่าตัว exponential growth
ชัน นะฮะ เป็นสูงชันหลังจากนี้จะเริ่มชะลอตัวนะฮะ
ฮะ ครับ
นั่นเป็น nature หรือเป็นธรรมชาติของธุรกิจแต่บางธุรกิจเนี่ย
อืม
S curve เขายาวมากหมายถึงว่าการเติบโตเนี่ยได้หลายปีเป็นสิบปีนะครับ
ครับ ครับ
แต่บางธุรกิจก็จะสั้น
อืม
ใครจะคิดนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยน้ำมันที่เรามาใช้มาหลายสิบปีเนี่ย
ครับ
จะถึงวันที่เราบอกว่าอีกสิบปีเนี่ยรถที่ใช้น้ำมันจะหายไปจากท้องถนน
อืม
นะฮะนี่คือคือ innovation เนี่ยก็จะมาเป็นตัวบอกว่าทำยังไงธุรกิจถึงจะเติบโตอย่างยั่งยืนอันนี้คือเป้าหมายของตลาดทรัพย์ซึ่งตรงกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
ครับ อืม
นะ เอ็น ไอ เอ เนี่ยหน้าที่เขาคือยกระดับการพัฒนานวัตกรรมของประเทศนะครับ
ครับ
ซึ่งพอเรามาคุยกันแล้วเราก็ตรงกันว่าเราอยากจะช่วยสนับสนุนตรงนี้
อืม
นวัตกรรมของประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นการพัฒนาในระดับบริษัทขนาดใหญ่นะครับ
ครับ ฮะ
เขามีเงินนะครับเขามีคนที่จะสร้างนวัตกรรมของบริษัทได้นะครับ
มีทั้งเงินทุนและทรัพยากรบุคคลพร้อมอยู่แล้ว
ใช่ นะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติทำเนี่ยก็จะสนับสนุน
นะฮะ
เอส เอ็ม อี ซะส่วนใหญ่ที่ในการเข้าถึง
ครับ
แต่ว่ากลุ่มบริษัทที่มีศักยภาพในการเข้าถึง หรือในการที่จะสร้างนวัตกรรมได้เนี่ย
ฮะ
ผมเรียนว่าบริษัทในตลาดทรัพย์เนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่ง
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยเขามีความพร้อมเรื่องเงินทุนนะครับเขามีความพร้อมเรื่องบุคลากร
ฮะ ครับ
เขามีความพร้อมเรื่องตลาดนะครับแต่ทำยังไงเนี่ยบริษัทเหล่านี้ถึงจะสร้าง
อืม
S-curve ต่อไป
ครับ
ซึ่งนวัตกรรมเนี่ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ และถ้าสำนักงานนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงกับตลาดทรัพย์เนี่ยนะฮะ
ฮะ
เราจะสามารถที่จะ เอานวัตกรรมเนี่ยเข้าไปในองค์กรที่มีพลังในการสร้างสรรค์นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของตัวโครงการ
อืม
เสริมสร้างความสามารถทางนวัตกรรมของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยครับ
อืมหลังจากที่เราเข้ามา จัดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ หลักต่อไปคือเรามีส่วนร่วมไงบ้างที่จะเข้าไปเป็นบทบาทขององค์กรแต่ละองค์กร
จริงๆเรียนว่าโครงการนี้เป็นต้นแบบนะฮะเราอยากจะแสดงให้เห็นแล้วก็เป็น
ฮะ
ให้กับองค์กรทั่วๆไปนะครับได้เห็นว่าการที่จะเขาเอานวัตกรรมไปใช้เนี่ยจะทำยังไงการพัฒนานวัตกรรมในองค์กรจะทำยังไงนะครับ
ครับ อืม
เราก็เริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่ตอนปลายปลายเดือนมกราคมนะครับ
ครับ
วันนั้นเราก็ได้ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ไป
ฮะ
มี สี่สิบเจ็ด บริษัทจดทะเบียนนะครับเข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับแต่เราเนื่องจากเป็นโครงการนำร่องเราก็สามารถที่จะรับได้เพียงแค่
ครับ
สามสิบ บริษัทนะครับ
อืม
วันนี้เราก็คัดบริษัทจดทะเบียนเข้ามาเป็นยี่สิบแปด
ครับ
บริษัทในตลาดทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ อีกสอง
ฮะ
บริษัทในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
มาเป็น โครงการนำร่องนะครับ
เหมือน Pilot Project ก่อน
Pilot Project ถูกต้องฮะซึ่งเราแบ่งเป็น
ฮะ
สาม เฟสนะครับ
ครับ
เฟสแรกก็คือการประเมินระดับนวัตกรรมของบริษัทนะครับในเฟสนี้เราก็จะมีอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
เข้าไป คุยเข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วเข้าไป
ครับ
ดูระดับนวัตกรรมขององค์กรนะครับว่าวันนี้เนี่ยองค์กรของแต่ละแต่ละบริษัทเนี่ย ระดับนวัตกรรมอยู่ที่ไหนนะครับ
อืม
ความเป็นผู้นำการมีส่วนร่วมนะครับจุดอ่อนจุดแข็งเรื่องของนวัตกรรมแม้กระทั่งวัฒนธรรมในการสร้าง
ครับ
นวัตกรรมขององค์กรอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ก็คือเฟสที่หนึ่ง
ก็จะมี เฟสที่หนึ่งก็คือเอาบุคลากรจากบรรดามหาลัยที่เป็นอาจารย์
อ่า ใช่
มาประเมิน
ใช่ครับ
ว่าตอนนี้บริษัทที่เราเข้าไปทั้งหมดทั้ง สามสิบ บริษัทเนี่ยอยู่เลเวลไหนแล้ว
ใช่อาจจะต่างกันนะฮะนะอยู่ตรงไหนนะพอรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮะ ครับ
ในเฟสที่สองเราก็จะทำการให้องค์ความรู้อบรมนะครับสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับซึ่งจะเป็นผู้นำในการสร้างนวัตกรรม
ครับ ครับ อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนพนักงานนะครับที่มีส่วนในการที่จะสร้างสรรค์งานนวัตกรรมขององค์กรนะครับให้เขารู้ว่า
อืม
ระดับที่เขาอยู่ตรงนี้และเขาจะ
ครับ
เพิ่มจะเสริมความสามารถทางนวัตกรรมเนี่ยไปทางไหนได้นี่ก็เป็นเฟสที่สองครับ
อืม ครับ แล้วพอหลังจากที่เรามีการอบรมละทั้งผู้บริหารเองและทั้งพนักงานเองก็ตามยังมีเฟสต่อไปคือเฟสอะไรครับ
ครับ เฟสที่สามนี่คือเฟสเป็นของจริงแล้วนะครับก็คือ
ฮะ อันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนตอนแรก
เราจะ <laughs> เฟสที่สามของจริงก็คือแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมาดูแล้วว่าเขาจะเอานวัตกรรมเนี่ยไปสร้างสินค้า
ฮะ อืม
บริการหรือปรับปรุงกระบวนการขององค์กรได้ยังไงนะครับ
อืมครับ
ซึ่งอันนี้จะมีความต่างกันในแต่ละธุรกิจนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอเขาได้โครงการแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปช่วยสนับสนุนนะครับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ย
ครับ
มีเครือข่ายตลาดทรัพย์เองก็มีเครือข่ายที่จะเข้าไปสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมได้
ครับ ฮะ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการสนับสนุนทางเงินนะครับ
ครับ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติมีโครงการแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับโครงการนวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ยนะครับ
อืม ครับ อืม
อันนี้และตลาดทรัพย์เองก็มีเครือข่ายที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทที่จะมาเสริมกันได้นะครับเครือข่ายของสวทชซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้เราก็พยายามรวมเรียกว่าเป็นการเชื่อมโยง
ครับ อืม
ecosystem ของ innovation เนี่ยแล้วมาทำให้เกิดประโยชน์จริงครับ
ครับ ไปมากน้อยแค่ไหนครับและนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง BusinessInnovation นวัตกรรมนำธุรกิจยั่งยืน